คืออะไรครับผม
อันนี้ของเรามีวัสดุปิดแผลครับผมแล้วก็มีถุงทวารเทียม
อืม อ๋อ
อันนี้เป็นถุงทวารเทียมนวัตกรรมครับผม
ครับผม
เราผลิตตัวแป้นนะครับเราผลิตจากซิลิโคน
อืม
และตัวกาวครับเราผลิตจาก กาวยางพารา
ครับผม
ซึ่งเป็นงานวิจัยของมอ
อ่า
นะครับเราเอายางพาราไป deproteinize เอาโปรตีนที่เป็นสาเหตุของการแพ้ออก
อืม
นะครับก็จะทำให้ rate ของการแพ้เนี่ยต่ำทีนี้
อืม
กาวยางพารามีคุณสมบัติดีตรงที่เวลาเราโดนความร้อนจากร่างกายกาวจะเหนียวขึ้น
อืม อืม
นะครับและซิลิโคนครับก็จะทำให้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น
อืม
นะครับ แล้วก็ตัวแป้นจากของต่างประเทศครับปากถุงเนี่ย
ครับผม
จะเล็กของเราจะกว้างกว่าแล้วก็มีการซีล2ชั้นเพื่อป้องกันการรั่วซึม
อืม อืม อืม
มี non-woven ครับทำให้นุ่มไม่ระคายเคืองกับผิว
อืม
นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในสิทธิ์30 บาทสามารถคนไข้สามารถเบิกใช้ได้ครับ
ครับ อืม
แล้วก็ตัววัสดุปิดแผลเราจะมีตัววัสดุปิดแผลที่เป็นวัสดุปิดแผลหลังการขลิบ คือเราใช้ ปกติครับการทำแผลหลังการขลิบเราต้องติดด้วยผ้าตะข่ายลดการติดแผลพันผ้าก๊อซพันผ้าพันแผลเราติดด้วยเทป
อืม อ่าใช่ อ่า
เรารวมทุกชิ้นเข้ามาในชิ้นเดียวเลยนะครับอันนี้เราเคลือบด้วยสารลดการติดแผล
อืม อืม
อันนี้เป็นผ้ายืด
อ่า
ให้แรงรัดแล้วก็ดูดซับพวกเลือดน้ำเหลืองแล้วก็เป็นเทป ก็คือเราสามารถพันเข้าไปได้เลยครับ
อืมอืมโอเค
ก็จะมี
เยอะ
ครับ
ครับ
แล้วก็จะ
มีอะไรอีก
มีตัววัสดุปิดแผลตัวนี้จะเป็นนวัตกรรมนะครับของคนไทยเหมือนกันก็
อืม อืม
ใช้กับพวกแผลเรื้อรังแผลเบาหวาน
ครับ
หลักการก็คือว่าทำให้แผลหายเร็วขึ้นโดยที่ให้ความชุ่มชื้นกับแผล
อืม อืม
และความเป็นนวัตกรรมคือว่าเราใช้ silver ที่เป็นสีฟ้านะครับเป็น silver ของ
อืม
คณะวิทยาศาสตร์จุฬา
อืม
เวลา silver เป็นที่เป็นสีฟ้าเนี่ยแตกตัวไปฆ่าเชื้อโรค
ครับ
สีฟ้าก็จะเปลี่ยนไปด้วยก็จะทำให้
อืม
เป็นตัวบ่งบอกว่าควรจะเปลี่ยนแผ่นปิดแผลเมื่อไหร่
อืม
นะครับผมอันนี้เรา test ในแลบอยู่ได้7วันแต่จริงๆมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของแผลด้วย
อืม
ถ้าแผลมีเชื้อเยอะ silver ก็จะแตกตัวไปเยอะขึ้นเร็วขึ้นก็จะทำให้
ครับ
โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3-5 วันเปลี่ยนทีหนึ่งครับผมก็คือคนไข้ไม่ต้องเดินทางมาทำแผลทุกวันที่โรงพยาบาล
อืม อืมอืม
ทำทุก 3-5 วันขึ้นอยู่กับว่าสีเปลี่ยนเมื่อไหร่
อืม อ่าเคยเจอนี่
มันก็จะมีตัวของไหมเย็บแผล
ยอด
ซึ่งเป็นไหมเย็บแผลเจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยนะครับ ก็ทำตลาดมาประมาณ
ครับ
20 ปีแล้วครับ ก็มีไหมเกือบทุกชนิดในตลาดเลย มีทั้งไหมละลาย ไหมไม่ละลายครับ ไหมสังเคราะห์ไหมธรรมชาติ มีหมดเลยครับ
แล้วมันต่างจากตลาด ผลิตภัณฑ์อื่นยังไงตัวนี้
จริงๆไหมเย็บแผลเนี่ยจะบอกว่า ผลิตภัณฑ์เนี่ยใกล้เคียงกันหมดเลย แต่อยู่ที่คุณภาพ
อ่า อืม
ว่าความคมของเข็มความแข็งแรงของเส้นไหม
อืม อืม
นะครับ ของเราเนี่ยมีระบบการควบคุมคุณภาพที่ระดับสากลคือ ISO แล้วก็
อืม
ทำตาม USP Standard
ครับ
ครับผม และตัวใหม่ที่เราออกครับ
อืม
เป็นตัวไหมเย็บแผลที่เคลือบด้วยสารลดการติดเชื้อ
อืม ครับ
ครับผม
โอเค โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม